ถ้าพยายามแล้วแต่ยังไม่สำเร็จทำแบบนี้ มีน้องเด็กหกเจ็ดทักมาปรึกษาพี่ว่าเขาลองพยายามทำความเข้าใจกับคณิตอยู่บทบทหนึ่งลองไปสามรอบสี่รอบห้ารอบลองแล้วลองอีกไม่เข้าใจสักทีแบบทำไม่ได้สักทีแก้ยังไงดีครับ อันดับแรกพี่ขอ confirm กับเราก่อนว่าเรามาถูกทางแล้วเพราะว่าคนที่เขาเข้าใจคนที่เขาทำได้อะมันไม่ใช่ว่ามาถึงครั้งแรกเขาอ่านเขาทำและเขารู้เรื่องและเขา get เลยมันไม่ใช่แบบนั้นพี่ชัวร์ว่าแทบจะทุกคนอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาจะต้องลองครั้งหนึ่งลองครั้งสองยังไม่ได้ครั้งสามครั้งสี่บางคนลองเป็นห้ารอบสิบรอบก็มีกว่าเขาจะเข้าใจแสดงว่าขั้นตอนของการที่เราจะทำบทนั้นหรือเราจะเข้าใจมันได้เนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนของการไม่เข้าใจรอบที่หนึ่งไม่เข้าใจรอบที่สองทำไม่ได้รอบที่สามไม่เข้าใจรอบที่สี่ทำไม่ได้อาจจะถึงเป็นเป็นสิบรอบก็ได้อะ กว่าเราจะเข้าใจกว่าเราจะทำได้มันมันคือขั้นตอนที่เราต้องผ่าน อย่างตัวพี่เองเคยมีเรื่องราวที่แบบมันอาจจะไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายแต่ว่าอยากเล่าเพื่อแบบเป็นแรงบันดาลใจที่ให้ให้น้องที่กำลังฟังอยู่ซึ่งช่วงแรกที่พี่เริ่มสอนเริ่มเป็นติวเตอร์ใหม่ๆพี่ได้เข้าสอบคณิตสามัญพร้อมเด็กๆแล้วก็ไอชื่อใหม่เนาะมันชื่อว่าคณิต A level เอ่อเป้าหมายที่พี่ตั้งครั้งแรกเลยนะที่สอนและสอนตอนนั้นสอนแล้วด้วยนะที่สอนและเข้าสอบนะพี่ตั้งไว้ว่าอยากได้แปดสิบบวกบวกแต่ปรากฏว่าปีแรกที่พี่เข้าสอบห้าสิบสี่คะแนนแต่พี่ก็เอาใหม่เริ่มใหม่ปีที่สองขึ้นมาหกสิบหน่อยๆปีที่สามขึ้นมาหกสิบปลายๆปีที่สี่ เจ็ดสิบสี่คะแนนจนสุดท้ายปีที่ห้าถึงจะได้เก้าสิบเอ็ดคะแนน ซึ่งถ้าตัวพี่เองอะล้มเลิกยอมแพ้ไปตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่พี่คงมา confirm กับน้องไม่ได้ว่าเฮ้ยน้องน้องมาถูกทางแล้วนะสิ่งที่น้องทำไม่ได้สิ่งที่น้องพยายามอยู่ไม่ว่าน้องพยายามมาหนึ่งรอบสองรอบสิบรอบเป็นเดือนห้าเดือนหกเดือนก็แล้วแต่มันกำลังจะเห็นผลแล้วนะให้เราลุยต่อมันใกล้จะเห็นผลแล้วอย่ายอมแพ้นะเว้ยลุยต่อสู้ต่อ ความลับอยู่หนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยคือเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ครั้งที่เท่าไหร่อ่ะมันจะสำเร็จมันอาจจะครั้งที่ห้ามั้งพี่อาจจะครั้งที่สิบอาจจะครั้งที่ยี่สิบอาจจะครั้งที่ร้อยพี่ก็ตอบไม่ได้เราก็ตอบไม่ได้ไม่มีใครตอบได้แต่สิ่งที่พี่ตอบได้แบบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์คือถ้าเรายังไม่ยอมแพ้เรายังเดินต่อลุยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงแล้วมันจะต้องถึงเป้าหมายปลายทางที่เราประสบความสำเร็จได้แน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาวิกฤตลองแล้วลองอีกพยายามแล้วพยายามอีกยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรให้เราเข้าใจไว้เลยว่ามันคือขั้นตอนมันคือกระบวนการของคนที่สอบติดทุกคนแม่งต้องผ่านกระบวนการนี้แล้วหน้าที่เราคือทำความเข้าใจมันว่าเอ้ยกูมาก้าวแรกมาก้าวสองมาก้าวสามนะไปต่อก้าวที่สิบก้าวที่ยี่สิบก้าวที่ร้อยและเราจะสอบติดในคณะที่เราตั้งใจไว้อย่างแน่นอนครับ